ปีนี้สนุกสนานเรื่องสำราญงานวัดบ้านเรา มีลิเกรำวงคลอเคล้ามีดนตรียวนยาวชมกันได้หลายอย่าง
หนึ่งปีมีครั้งเดียวเท่านั้น สองถึงห้า มีนาคมนี้ขอเชิญเที่ยวงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปิดทองหลวงพ่อมงคลนพคุณหลวงปู่นามและสมเด็จโตองค์ใหญ่ณวัดใหม่บางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการร่วมถวายสังฆทานและทอดผ้าป่าสามัคคีสมทบทุนสร้างห้องน้ำห้องสุขาศาลาการประเรียนมหากุศลหลากหลายมรสพยิ่งใหญ่ทุกค่ำคืน สอง มีนาคมชมลิเกดังนิรันดร์อภิวันอัญชลีเต็มวงใหญ่ สามมีนาคมชมลิเกดังที่สุดสอนรามน้ำเพชรทั้งคณะ
สอนรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า
สอนรามน้ำเพชรเข้ามา กราบเรียนเชิญญาติ มาสิมารวมวงชมกัน
สี่มีนาคมมหามันสุดคุ้มกับลำซิ่งดังแพรวพราวแสงทองปะทะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จากท็อปไลน์ไดมอนด์เต็มเวที
แพรวพราวแสงทองจับมือกันสร้างสรรค์เรื่อยไป มีโซ่ทองคล้องใจนาริตาจังแสงทองฟินแลนด์แปลกไกลไกล ไกลไกลอย่าลืม
วันอาทิตย์ที่ห้ามีนาคมหกหกเวลา สิบแปดนาฬิกาทอดพระป่าสามัคคีภาคค่ำหนำใจกับภาพยนตร์เรื่องดังหนังใหม่ปักหลักฉายจุใจแฟนๆ สนุกจุใจได้กุศลมหาศาล สองถึงห้า มีนาคมนี้เที่ยวงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปิดทองหลวงพ่อมงคลนพคุณหลวงปู่นามและสมเด็จโตองค์ใหญ่ร่วมถวายสังฆทานและทอดพระป่าสามัคคีสมทบทุนสร้างห้องน้ำห้องสุขาศาลาการประเรียนณวัดใหม่บางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการเปิดจองร้านค้า สิบเก้า กุมภาพันธ์เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปติดต่อสายตรงอดีตอบต.ไก่ ศูนย์ แปด สี่ หก หก สอง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง และ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ แปด คณะสงฆ์คณะกรรมการวัดร่วมกันจัดงานมั่นใจได้
ปีนี้สนุกสนานเรื่องสำราญงานวัดบ้านเรา มีลิเกรำวงคลอเคล้ามีดนตรียวนยาวชมกันได้หลายอย่าง
หนึ่งปีมีครั้งเดียวเท่านั้น สองถึงห้า มีนาคมนี้ขอเชิญเที่ยวงานประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ปิดทองหลวงพ่อมงคลนพคุณหลวงปู่นามและสมเด็จโตองค์ใหญ่ณวัดใหม่บางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการร่วมถวายสังฆทานและทอดผ้าป่าสามัคคีสมทบทุนสร้างห้องน้ำห้องสุขาศาลาการเปรียญมหากุศลหลากหลายมรสพยิ่งใหญ่ทุกค่ำคืนสองมีนาคมชมลิเกดังนิรันดร์อภิวันอัญชลีเต็มวงใหญ่ สามมีนาคมชมลิเกดังที่สุดสอนรามน้ำเพชรทั้งคณะ
สอนรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า
สอนรามน้ำเพชรเข้ามา กราบเรียนเชิญอย่าช้ามาสิมารวมวงชมกัน
สี่มีนาคมมหามันสุดคุ้มกับลำซิ่งดังแพรวพราวแสงทองปะทะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จากท็อปไลน์ไดมอนด์เต็มเวที
แพรวพราวแสงทองจับมือกันสร้างสรรค์เรื่อยไป มีโซ่ทองคล้องใจนาริตาจังแสงทองฟินแลนด์แฟนไกลไกล ไกลไกลอย่าลืม
วันอาทิตย์ที่ห้ามีนาคมหกหกเวลา สิบแปดนาฬิกาทอดผ้าป่าสามัคคีภาคค่ำหนำใจกับภาพยนตร์เรื่องดังหนังใหม่ปักหลักฉายจุใจแฟนๆ สนุกจุใจได้กุศลมหาศาล สองถึงห้า มีนาคมนี้เที่ยวงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปิดทองหลวงพ่อมงคลนพคุณหลวงปู่นามและสมเด็จโตองค์ใหญ่ร่วมถวายสังฆทานและทอดผ้าป่าสามัคคีสมทบทุนสร้างห้องน้ำห้องสุขาศาลาการเปรียญณวัดใหม่บางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการเปิดจองร้านค้า สิบเก้า กุมภาพันธ์เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปติดต่อสายตรงอดีตอบตไก่ ศูนย์ แปด สี่ หก หก สอง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง และ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ แปด คณะสงฆ์คณะกรรมการวัดร่วมกันจัดงานมั่นใจได้
ปีนี้สนุกสนานเริงสำราญงานวัดบ้านเรา มีลิเกรำวงคลอเคล้ามีดนตรียวนยาวชมกันได้หลายอย่าง
หนึ่งปีมีครั้งเดียวเท่านั้น สองถึงห้า มีนาคมนี้ขอเชิญเที่ยวงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปิดทองหลวงพ่อมงคลนพคุณหลวงปู่นามและสมเด็จโตองค์ใหญ่ณวัดใหม่บางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการร่วมถวายสังฆทานและทอดผ้าป่าสามัคคีสมทบทุนสร้างห้องน้ำห้องสุขาศาลาการเปรียญมหากุศลหลากหลายมรสพยิ่งใหญ่ทุกค่ำคืน สอง มีนาคมชมลิเกดังนิรันดร์อภิวันอัญชลีเต็มวงใหญ่
เฮ้
สามมีนาคมชมลิเกดังที่สุด ศรรามน้ำเพชรทั้งคณะ
ศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า
ศรรามน้ำเพชรเข้ามา กราบเรียนเชิญอย่าช้ามาสิมารวมวงชมกัน
สี่มีนาคมมหามันสุดคุ้มกับลำซิ่งดังแพรวพราวแสงทองปะทะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จากท็อปไลน์ไดมอนด์เต็มเวที
แพรวพราวแสงทองจับมือกันสร้างสรรค์เรื่อยไป มีโซ่ทองคล้องใจนาริตาจังแสงทองฟินแลนด์แฟนไกลไกล ไกลไกลอย่าลืม
วันอาทิตย์ที่ห้ามีนาคมหกหกเวลา สิบแปดนาฬิกาทอดพระป่าสามัคคีภาคค่ำหนำใจกับภาพยนตร์เรื่องดังหนังใหม่ปักหลักฉายจุใจแฟนๆ สนุกจุใจได้กุศลมหาศาล สองถึงห้า มีนาคมนี้เที่ยวงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปิดทองหลวงพ่อมงคลนพคุณหลวงปู่นามและสมเด็จโตองค์ใหญ่ร่วมถวายสังฆทานและทอดพระป่าสามัคคีสมทบทุนสร้างห้องน้ำห้องสุขาศาลาการประเรียนณวัดใหม่บางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการเปิดจองร้านค้า สิบเก้า กุมภาพันธ์เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปติดต่อสายตรงอดีตอบต.ไก่ ศูนย์ แปด สี่ หก หก สอง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง และ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ แปด คณะสงฆ์คณะกรรมการวัดร่วมกันจัดงานมั่นใจได้